น่ารักจังเลยนะครับ
ไอ้หน้าหล่อนี่เป็นใคร
อย่าเข้าใจผิดเลยนะ เนี่ยแค่เพื่อนเฉยๆ
เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ
ไปกับผม
ไม่ เห็นแค่นี้คุณก็ทนไม่ได้หรอ ฉันเนี่ยทนมาเต็มๆเลยนะสามปีอะ ว่าซ่านคุณถึงไหนแล้วคะ
เออพี่ว่าสั้นขับรถอยู่อะค่ะใกล้จะถึงแล้ว
ยืนชักช้าอะไรอ่ะ รีบขึ้นมาดิ
เอ้าทำไมไม่เย็นนะ
ดื่มน้ำอุ่นก็พอแล้ว จะเป็นประจำเดือนไม่ใช่เหรอเราอ่ะ
เซก็อยากกินน้ำเย็นเหมือนกันน่ะ
เราก็เหมือนกัน กินไม่ได้นะ เดี๋ยวปวดท้องหรอก
พี่ว่าซ่าน่ะก็อยู่อยู่แล้วอะยังไงถ้าเซปวดท้องอะก็ไปส่งอยู่แล้วปะ
แอร์ที่เนี่ยก็เย็นนะ ทำไมใส่ชุดสั้นมาแบบนี้เนี่ย อืม
ก็เมืองไทยมันร้อนอะอยากให้เซร้อนตายเหรอ ไฮมีน
มาบ้านฉันได้ยังไงเนี่ยเซ
โอ้ยก็ขอมาอยู่บ้านพี่ว่าซ่านแป๊บนึงอะ
สไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องเข้าไปทำงานในเมืองนะ
ที่ไหนหรอ
เข้าเมืองเหรอไปที่ไหนอะไปด้วยได้ไหมอะ
ได้ครับ
เดี๋ยวจะสนุก
นี่คือไม่มีเพื่อนคนอื่นแล้วหรอ
ผมบอกคุณไปกี่รอบแล้วสไปว่าเซอ่ะเขาเป็นแค่น้องสาว
เอ้ย สะพ้ยอย่าทะเลาะกันเพราะเซเลยนะเซแค่เห็นว่าเข้าเมืองอะมันน่าสนุกดีอะงั้นเซไม่ไปแล้วก็ได้อะ
เออเดี๋ยวก่อนเซ นี่คุณพอใจแล้วยังเซอร์ไพรส์ถ้าคุณไม่ไว้ใจผมนักอ่ะถ้าผมกลับมาเราแต่งงานกันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ขอโทษด้วยนะ ผมเองไม่อยากทำแบบนี้